ทุกคนแถวตรง
ไปเดินตามมันมา
ทุกคน
ไปก่อนไลไปก่อนไลไป
ถ้าเดินมันแบบ
ทุกคนนั่ง นั่ง
อะไรวะ
เดินหน้า กระโดด พอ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 เดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา ข้าพเจ้าตามมาเอาละ
ตามข้าพเจ้ามา
เราจะไปหาสถานที่ที่
ทำไมพี่สูงกว่าหนูเยอะเลยอ่ะ หนูตัวเท่าเอว
ใช่หนูเตี้ยมาก โอเค
เอาไม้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 
เราจะไปอยู่ไหนดีอะไปอยู่ไหนดีอะ
อืม
เราไปอยู่ในป่าดีกว่าเฮ้ยเสือเสือเจอเสือ เจอเสือเอาไงดีอะทุกคน
ไหนอะเสือ
เอา หันกลับมาไม่มีใครเลย ไหนบอกว่าให้ตามมา
ตามข้าพเจ้าแม่
ไปพี่ฟองเอาไม้ไปตีเสือเลยพี่ฟอง
ไหนอะเสือ
นี่ไงข้างหน้านั่นน่ะ พี่ฟองมีไม้ สู้มันพี่ฟอง
ไหนไม้อะ ไหนไม้
ยังไม่รู้อีกว่าตัวเองมือไหนถือไม้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
เออเออ
เออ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 เรียงองศาให้ดีๆองศาให้ดีๆองศาให้ดีๆเออนั่นแหละ ไปเลยพี่ฟองเปิดเพลงทำไมเสือมัน
ขอมอบ
มันยังไม่ทำอะไรเลย
ขอมอบตัว
ขอมอบต้องสองมือพี่ฟอง
ตัวกินไปแล้วเหรอ
ถือชูได้เหรอ
สองมือ
มันไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้เหรอ
เราจะสู้กับเสือเหรอ เหนียวเหนียว
ทำอะไร
ทำไมมาตามหนูคนเดียวเลยอ่ะ
ทำไมเสือมันโยกเยกอย่างเงี้ย มาพี่ฟองพี่ฟองมาจับเสือแล้ว
เสือดูไม่ค่อยไม่ค่อยสบายอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่ฟองต้องกำจัดเสือพี่ฟองเอามะพร้าวเอามะพร้าวปาใส่หัวเสือเลย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อยู่ตรงเสือผมอยู่ตรงเสือ
อือขึ้นได้แล้วมาไอเสือ
แล้วใครถือไม้ไผ่วะ
แกจะตายด้วยน้ำมือ
เฮ้ยเสือวิ่งหนีพี่ว่ะ มันกลัวเสือมันกลัวลูกมะพร้าว เอาเอาลูกมะพร้าวใส่มันมันกลัวลูกมะพร้าว
อย่า
<laughs> แทงมาเลยบักบักแทงมันบักแทงมันเร็วเอาลูกมะพร้าวเอาลูกมะพร้าวดิ เอาลูกมะพร้าวดิ เสือบินเสือบิน
ไอเสือราคาถูก
เสือบิน เสือบินมาข้างหลังข้างหลัง มาแทงมันมาแทงมันมาแทง เอาแล้วมันไล่กูทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ย แทงมันมาแทงมัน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  ฮะ
เสือโดน
เสือเสือเสือวิ่งชนลูกมะพร้าวตาย
ไอเสือราคาถูก พี่ พี่หนูพบศพเพื่อนด้วยอ่ะ
กูเห็นกูเห็นแต่ฟองถือลูกมะพร้าวแล้วเสือวิ่งชนลูกมะพร้าวอยู่มือฟอง ตาย ไม่น่าเกิดมาเป็นเสือเลยมึงไง
อย่ามาห้าวกับพี่น้องเสือ
มาจับศพได้ไหมจับศพปะ
ใครใครก็ได้ชุบชุบกูที
จับศพปะ
จับได้หรอปกได้หรอ
จับไม่จับตูดมันทำไม มันต้องจับหัวเลย จับหัวแล้วเฮ้ยจับหัวได้จับหัวได้
เออเออเอาเอาเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ
จับหัวได้จับหัวได้จับหัวได้จับได้ปะ
เอาขึ้นดิ จับได้จับได้เหมือนมันขยับอยู่เออเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงจะมองเห็นแล้วจะมองเห็นแล้วสองมือสองมือ
โอ้แม่งหนักว่ะ
พี่ไป
โอ
พี่
้
พี่ดูคนรักษาคนไข้อยู่ตอน
เออเออเออ
ปองยัง
โอ้ย
ปองยังเห็นภาพอยู่ใช่ไหม
เอาเอากูขึ้นมาเสียงมันดัง เร็วเอาขึ้นกายจะไม่ออกใจแล้ว
ไอ้มา มามึงจะเอาหัวเพื่อนกดน้ำไม่ได้
เอาขึ้น
เอาขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น มาร์คมาร์คลองยืนดิจับจับไปแล้วลองยืนดิ
ยืนนี่มา
เออเออสวยสวยสวยมุมนี้แหละเดี๋ยวก็เป็นหูเป็นตาให้
มันสวยตรงไหนวะ
ก็ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มีเสียงแล้ว
กูอยากจะแคปจอกูให้ดูเหลือเกิน
มึงไม่ต้องแคปจอมึงมาดูใน stream กู
หัวหัวหัวกูมันมองไม่เห็นอย่างอื่นนอกจากไอ้นั่นเลย
ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ ฟองมึงตายแล้วมุมมองมันเป็นยังไงวะ อย่าบอกนะว่าตอนเนี้ยมึงมองเห็นไอ้นั่นอยู่
เออมามามาเป็นเลย ประมาณสามสี่ตอนอยู่ในนั้นแหละ
แล้วมันจับป๊อกยังไงวะ แล้วทำไงอ่ะป๊อกตายคือตายเลยเหรอ
น่าจะ
ไอ้ป๊อก
เนี่ยแหละ
ป๊อก ช่วยมัน ช่วยเลย
เออเอาเอา
หลุดไหม
เอากูไปนั่งแคมไฟด้วย
เอาหลุดเหรอ
ไม่หลุดนะ
มาร์คมาร์คคิดอะไรดีๆออกแล้วมาร์ค ในเมื่อเราอดอยากลากแข้งเราไม่มีอะไรจะกิน เรา
มาแล้วครับผม
เราต้องกิน
พร้อมแข่งมากแล้วครับผม
เราต้องกินเพื่อนเพื่อประทังชีวิตเราต้องกินเพื่อนเพื่อประทังชีวิตไว้มาร์คมาร์คไปเอาหินกับไปเอาหินมาแล้วไอ้นี่มันยังอยู่ท่าลูกมะพร้าวอยู่นะ ถ้าไม่ตายเหรอเรียก เราจะต้องรอดไปด้วยกันเราต้องเอาศพป๊อกกลับ
เออเออนั่นแหละหิวหิวปีกไปหิวปีกไปด้วย
ปี
เร็วหิวปีไปด้วย พี่หนูมาแล้ว
แป๊บนึงพี่พยายามจุดไฟให้อยู่เราจะได้ไม่หนาวตาย
พี่อยู่ไหนกันอะ
มาร์คมาร์คมาร์คมาเปลี่ยนท่าไอ้ป๊อกหน่อยมันหายใจไม่ออกเนี่ย
เสือทำอะไรได้บ้างเนี่ย
หน้ามันจูบดินอยู่เนี่ยสงสารมันหน่อยเอาหน้ามันขึ้นหน่อย
เสือทำอะไรได้บ้างเสือทำอะไรได้บ้าง
เอาเสือไปย่างกินเอาเสือไปย่างกินทำไมมันไม่ติดอ่ะไม้กับไม้อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่พี่เผาตูดเหรอ
พี่จะจุดไฟ เฮ้ยมืด
ทำอย่าง
เขาก็
แล้วอ่ะ
นี้ได้ไหม
ไม่รู้
มืดแล้วอ่ะ
ไปมาดักมาดิไม่เอาไม่เอา
ใครใครใครรู้ว่ามาวันนี้
อืออือโตโต โตอือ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 ป๊อกไม่ตื่นนะ
โอ้ยไอ้ป๊อกเอาศพมันออกนี่กูจะเอาไม้เนี่ย
แล้วพี่จะทำไงให้ป๊อกตื่นอ่ะ
มันไม่เตือนเนี่ยเราต้องย่างป๊อกกินเนี่ย
ใช่หรอ
หาหินมาอีกได้ไหมหาหินมาอีกได้ไหมมันหยิบไม่ได้เนี่ยมันหยิบไม่ได้เลย
จริงจังปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย
จริงจังจริงจัง้
แล ว
เราต้องรอดใช่ไหม
ตอนนั้นจุดยังไง
เมื่อกี้เราจุดยังไงวะมา เฮ้ยเริ่มหนาวแล้วอ่ะอู้ๆแล้วอ่ะต้องหินกับหินอย่างเดียวเหรอพี่พยายามไม้กับไม้แล้วนะพยายามใช้แรงเสียดสีเสียดสีให้ได้มากที่สุดเสียดสีกับหัวป๊อกด้วยตอนเนี้ย เสียด พยายามเสียดสีแล้วเนี่ยมันไม่ติดเนี่ย
<laughs>
เวลามองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยผมหนาวทุกคนทุกคนผมหนาว ทุกคน ทุกคนผมหนาวจริง
น่าจะเป็นหินเปล่าหิน
ๆหินกับหินเหรอมาเอาลูกมะพร้าวมาตีพี่ทำไม
ใช่ผม
ใครมาเอาลูกมะพร้าวมาตี มะพร้าวเหรอฮะฮะลูกมะพร้าวเหรอฮะ
ขอโทษค่ะอย่าทำหนูเลยนะ
ฮะ ฮะ ฮะฮะเราต้อง
อย่าทำหนู
ไปไหนมาดิโอ้โหมันเดินทะลุต้นไม้ไปเลย
ป๊อกป๊อกจอยใหม่ได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองให้
เฮ้ย
ผมก็เดากันนะ
ใครตายอีกคนหนึ่งอะ ใครตายอีกคนหนึ่งอะ
ฟางโดนอะไรตายอ่ะ นี่เหรอผู้พิชิตเสือ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป เนี่ยเชื่อกันหรือยังตอนก่อนเล่นเนี่ยยังคุยกันอยู่ว่าจะ stream